อ่ะมาครับเดี๋ยวมาเปิดกล่อง สุ่มอะไรเนี่ยกล่องสุ่มโชคปีใหม่นะครับห้าสิบห้ากล่อง เดี๋ยวไปดูกันราคา นี่ไง นะครับตกกล่องละเจ็ดสิบเก้าบาทนะนี่ก็ซื้อมาห้าสิบห้ากล่องก็ลองคูณกันดูนะครับก็หลายบาทอยู่อะ เดี๋ยวมาเปิดกันเลย เรื่อยๆครับ ยาวๆ ผมว่าตำนานต้องมาสักใบแหละ ไอ้พวกนี้ก็ลุ้น World Best ได้ไม่ใช่เหรอ top สิบนี่ก็น่าลุ้นอยู่นะ ไปครับยาวๆ ถามว่า ถามว่าถ้าไม่ได้ตำนานคุ้มไหมผมว่าถ้าได้ เอ็ก ไอ พวกโรนัลโดพวก ตอนเนี้ยแพงๆหลายตัวเลยผมว่าก็ก็เอาอยู่อยู่นะเดี๋ยวผมลองคูณดูเจ็ดสิบเก้าคูณห้าสิบนะ อู้ ก็เกือบเกือบสี่พันนะครับจุดคุ้มทุนมันนี่ก็ เดี๋ยวต้องเอาสี่พัน สี่พันไปหาร ห้าร้อยใช่ไหมวะก็แปด แปดก็คูณสองร้อยห้าสิบต้องได้ สองพัน เอ็ม ขึ้นไปอะครับ โอ้โหปวดหัวเลยงานนี้ ก็เยอะอยู่นะ สองพัน เอ็ม ขึ้นไปแล้วตอนนี้แม่ง ตอนนี้แม่งก็อย่างที่เห็นนะครับยังไม่โผล่มา ให้มาสักใบก่อนดิ เดี๋ยวหยุดก่อน เหลือกี่ใบวะเนี่ยโอ้โห เหลือสิบหกใบนะเริ่มเปิดใหม่ เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อย สองพัน เอ็ม เลยนะ เฮ้ยเอาดีๆดิ เอาสักใบหน่อยสักใบ เชียร์แล้วไง หมดแล้วครับ ก็ได้ ได้ <coughs> เงินสดๆมายี่สิบห้าคูณยี่สิบได้มาห้าร้อย เอ็ม แล้วครับ เป้าหมายเราเนี่ย เหลืออีกพันห้าครับ เกียโก้คอตต้า สิบ เอ็ม เดี๋ยวบวกไปเลยดีกว่าสิบ ลามอส เฮ้ย โรนัลโด ทำไมมันถูกจังวะ มิสเตอร์ลอย เอ้ยโลโลโลโดโด สี่สิบสอง M ตอนนี้เรายังได้ไม่ถึงหกร้อย M เลยครับ โมดิเจ็ด M แกเล็ตเบลสิบเก้า M อือหือไอไอไม่ออกเลยอะ เชียร์เลย เมเตซักเกอร์ ใจคอเริ่มไม่ดีแล้ว ไมคอน ลูนี่ เนม่า เปเป้เงียบกิ๊บ มาไอตัวนี้แหละ เข้าดิ มาดินนี่ศูนย์หกยู ตัตติครับ เป็นลูนี่ เอ็กไอ อ่ะการนี้มันออก เอ็ก ไอ ด้วยไหมเหรอ โกเมส เฮ้ยเอาละเนม่า เดี๋ยวรัวสักห้าใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หือ หนัก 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 โหเงียบกิ๊บเลย จบกัน จบ โอ้ก็ได้อยู่ครับพันพันกว่า M ยังไม่หักภาษี เออหือ โอเคครับ ก็ ถือว่าห้าสิบห้ากล่องแม่งตำนานไม่ออกเนาะน่าจะออกไม่สักใบหน่อย เสียดายโอเคครับไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ